ลิเวอร์พูลไปเยือนเชลซีที่แซมฟอร์ดบริดจ์นะคะ ถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่า เอ้ยลิเวอร์พูลแชมป์แล้วปล่อยจอยแล้วหรือเปล่า ตอนแรกยูเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าปล่อยจอยเนี่ยมันจะปล่อยจอยในลักษณะแบบไหน ก็คือผู้เล่นตัวหลักๆอ่ะก็คงไม่ได้จะลงสนามหรือความเข้มข้นเหมือนแต่ก่อน แต่สิ่งที่น่าสนใจยูเชื่อว่าอาร์เนอร์เนี่ยเขาเป็นคนที่ต้องทำงานของตัวเองต่อแล้วน่าจะคุยกับริชาร์ดฮิลส์เอาไว้แล้วด้วยค่ะ อนาคตของผู้เล่นที่จะได้ไปต่อและการลองระบบบางอย่างที่อาร์เนอร์อาจจะเคยคิดนำมาใช้ หรืออาจจะใช้ไปแล้วแต่อยากจะลองใช้แมตช์นี้ โดยเฉพาะกับนักเตะอีกหลายต่อหลายคนทั้งนักเตะชุดเยาวชนและนักเตะชุดใหญ่ที่ยังไม่ได้รับโอกาสมากเท่าที่ควร ส่วนตัวเชื่อว่า 4 เกมสุดท้ายนี้จะเป็นการวัดศักยภาพของพวกเขา และมันอาจจะกลายเป็นการตัดสินใจในขั้นสุดท้าย ว่าใครจะได้ไปต่อกับสโมสรในซีซั่นหน้า เพราะฉะนั้นมันยังคงน่าดูอยู่สำหรับยุ้ยนะคะ เอาไปดูกันหน่อยค่ะ เกมนี้เป็นอย่างไรการไปเยือนเชลซีที่แซมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยสถานการณ์วันนี้เชลซีในยุคเอนโซ มาเรสกาก็เร่งลุ้นพื้นที่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างเต็มตัวไปชนะมา 3 จาก 5 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยในช่วงเวลานั้น ตอนนี้อยู่อันดับ 5 ค่ะ มี 60 คะแนน แล้วก็มีเกมในบ้านที่แข็งแกร่งมาก ไม่แพ้ใครมา 8 นัดติดในลีก และยิงประตูในบ้านมาแล้ว 24 นัดติดต่อกันในทุกรายการค่ะ เห็นตุปะตุเป๋แบบนั้นทำเป็นเล่นไปแกะตัวเลขชุดนี้ออกมาก็ดูน่าสนใจไม่น้อย ส่วนลิเวอร์พูลอาร์เนอร์อย่างที่เราทราบกันแรงกดดันเรื่องการจะคว้าแชมป์เนี่ยอันนี้แชมป์มันอยู่ในมืออยู่แล้วนะคะอุ้ยล่วงหน้าตั้งเดือนหนึ่งอะเขินจังเลย เดี๋ยวคนจะหมั่นไส้อีก ด้วยผลงานที่ไม่ธรรมดา ยิงเฉลี่ยต่อเกม 2.23 ประตูค่ะ และไม่แพ้นอกบ้านถึง 49 จาก 56 นัดหลังสุด ยิงในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว 30 นัดติดต่อกันปีนี้ส่วนหนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ยกว่าเกมเยือนลิเวอร์พูลที่ดีมากๆในยุคของอาร์เนอร์นะคะ สิ่งที่น่าสนใจลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ไปก็จริงแต่เชลซีเนี่ยมีสถิติที่น่ากลัวเวลาเล่นในบ้านนะคะ แต่ถ้ามากางดูตัวเลขลิเวอร์พูลไม่แพ้เชลซีมาแล้ว 10 นัดติดต่อกันในทุกรายการ 6 นัดที่เจอกันเนี่ยหลังสุดนี่เลยนะ เสมอไป 4 แล้วก็เกมแรกของฤดูกาลนี้มันก็ไม่ง่ายนะคะลิเวอร์พูลเฉือนชนะเชลซี 2-1 ที่แอนฟิลด์ 3 เกมหลังที่เจอกันครึ่งแรกเนี่ยยังรวมกันไม่เกิน 1.5 ประตูและลิเวอร์พูลเสมอครึ่งแรกทุกครั้งในการไปเยือนเชลซี 7 นัดล่าสุด ทุกคนถอนหายใจเลย คือไงอะต้องเปิดดูครึ่งหลังอีกแล้วไหมอ่ะเพราะว่าอาร์เนอร์จะชอบเกมกระเตื้องช่วงนาทีที่ 60 เป็นต้นไป Head to Head คู่นี้เจอกัน สิ่งที่น่าสนใจคือเอานับเฉพาะพรีเมียร์ลีกเลยนะคะ 77 นัดลิเวอร์พูลชนะ 26 เชลซีชนะ 27 และที่เหลืออีก 24 ครั้งมันคือการเสมอ ซึ่งถ้ามาเทียบกับทีมอื่นๆแล้วเชลซีคือทีมที่ลิเวอร์พูลเสมอมากที่สุดในยุคพรีเมียร์ลีกค่ะ ถ้าเกิดว่าอันนี้เอาเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะ ขนาดไปนับถ้วยอื่นนะ ปรากฏว่าก็ยังใกล้เคียงกันอยู่เหมือนเดิม และส่วนตัวมองว่าตัวเลขเสมอออกได้ค่อนข้างสูงทีนี้มาดู line up กันดูเชลซีก่อน เชลซีเนี่ยไม่มีเวสลีย์โฟฟาน่านะคะ แล้วก็มาร์กิลที่มีปัญหาการบาดเจ็บ แต่แกนหลักโคพาเมอร์ ราฮิม สเตอร์ลิง เอนเซอร์ ฟ r นันเดส ก็พร้อมจัดเต็ม ส่วนตัวก็ไม่แน่นะ มาเรสกาอาจจะ ส่งสเตอร์ลิงเจอกับทีมเก่าก็ได้ ส่วนลิเวอร์พูลแน่นอนค่ะยังไม่มีลูกโจนะคะโจโกเมส เดี๋ยวต้องเช็คฟิตคอนนอร์แบรดลีย์อีกทีนึง แต่เกมรุกก็น่าจะเต็มสูบนะซาร่าส่วนตัวยุว่าจะได้ลงเพราะจะต้องเดินหน้าสร้างสถิติต่อไป ในรายที่อาจจะเปลี่ยนเนี่ยโอเคอาจจะมีเดียโก้โชต้ามาลงสนามไหมดาวินนูนเยสน่าจะได้โอกาสไหมนะคะในลายของแดนกลางเนี่ยอาจจะได้เห็นเคอร์ติโจนส์นะหรือว่ามีฮาวิเอเลียลงมายืดเส้นยืดสายไหมแล้วถ้าเกิดแผงหลังเนี่ยแผงหลังโอเคถ้ามีคอนนอร์แบรดลีย์ส่งเทรนต์ลงได้ไหมยุว่าส่งเทรนต์ลงก็ดีนะแต่ถ้าจะพอเกมขาดแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องเป็นเทรนต์ก็ได้แต่ว่าหลายคนบอกว่าเอาคอนซ่าลงก็ไม่สบายใจอยู่ดีเนาะตำแหน่งขวาตรงนี้แล้วก็วาตารุเอนโดอีกคนหนึ่งที่อยากจะเห็นได้รับโอกาสในเกมนี้หรือว่าฝั่งซ้ายเป็นคอซาชิมิกัสลงมาบ้างก็ได้แต่ยุ้ยเชื่อว่า 3-4 คนเนี่ยเฟอร์จิลฟานไดพี่บิ๊กเวิร์ชค่ะต้องอยู่คุมเด็กๆค่ะเพราะว่าเซนเตอร์มันก็ไม่มีใครด้วย2คือพี่แกคือศูนย์กลางเป็นการบัญชาการเกมของทีมและโมฮัมเหม็ดซาลาถ้าจะมีคนนึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะคะก็น่าจะได้ลงสนามแต่จริงๆส่วนตัวก็อยากจะให้พักเหมือนกันนะคะมาดูสถิติที่น่าสนใจกันหน่อยค่ะหลังจากที่ลิเวอร์พูลชนะเชลซีมา2-1ในเดือนตุลาคมค่ะก็มีโอกาสทำ double ก็คือชนะทั้งเหย้าและเยือนในฤดูกาลเดียวใส่เชลซีในลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2019 ถึง 2020 ที่ปีนั้นลิเวอร์พูลจบลงด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ว่าเกมนั้นดูเดือดมากนะคะก็คือสกอร์5-3 ไปเลยเชลซีเก็บชัยชนะได้17 คะแนนจาก 8 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกค่ะชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 1 ซึ่งก็ถือว่าดีขึ้นมากนะคะเมื่อเทียบกับ 10 นัดก่อนหน้าที่เก็บได้เพียงแค่ 9 คะแนนกับการชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 ค่ะลิเวอร์พูลซึ่งคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วในฤดูกาลนี้ยิงประตูได้ 30 นัดติดในพรีเมียร์ลีกนับตั้งแต่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ไป0-1ในเดือนกันยายนและทีมเดียวที่ยิงติดต่อกันได้นานในฤดูกาลเดียวคืออาร์เซนอลค่ะฤดูกาล 2001-2002 ที่ยิงได้ครบทุกนัดทั้ง 38 เกมเชลซีเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกค่ะที่ไม่ใช้ผู้เล่นอายุเกิน 27 ปีเลยตลอดทั้ง 34 นัดที่ลงเล่นในฤดูกาลนี้โดยสถิติก่อนหน้าคือลิเวอร์พูลในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมปี 2000 ที่ทำได้ 6 นัดติดต่อกันเกมนี้จะเป็นเกมที่ 7 ของเชลซีในพรีเมียร์ลีกที่ต้องเจอกับทีมที่คว้าแชมป์ไปแล้วก็มากที่สุดในประวัติศาสตร์ลีกนะคะโดยจาก 6 ครั้งก่อนหน้านี้ค่ะพวกเขาชนะแค่ครั้งเดียวก็คือชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปี 2012 ถึง 2013 นะคะกับการเจอทีมที่คว้าแชมป์ไปแล้วที่เหลือคือการเสมอ 2 แพ้ 3 แล้วหนึ่งในนั้นก็คือความพ่ายแพ้สุดแสนจะเกิดตำนาน 8 ประตู 3-5 ในเดือนกรกฎาคม 2020 เป็นเกมนัดสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกนะคะและลิเวอร์พูลไม่แพ้ในพรีเมียร์ลีกในเดือนพฤษภาคมนะมาแล้ว 20 นัดชนะ 16 เสมอ 4 และความพ่ายแพ้ครั้งสุดท้ายในเดือนพฤษภาคมดันเป็นเกมที่เจอกับเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในปี 2018 ค่ะโซโมเมซาร่า เดินหน้าสร้างสถิติต่อไปตอนนี้ยิงไปแล้ว 28 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ แล้วจ่ายอีก 18 แอสซิสต์มีส่วนร่วมถึง 46 ประตูแล้วค่ะ ขออีกเพียงแค่ 1 จะ 1 ประตูหรือ 1 แอสซิสต์ก็ได้ค่ะ ซาร่าจะทำสถิติเทียบเท่ากับการมีส่วนร่วมกับประตูสูงสุดในฤดูกาลเดียว ที่เป็นของแอนดี้โคล 34 ประตู 13 แอสซิสต์ฤดูกาล 1993 ถึง 1994 และอลันเชียเรอร์ค่ะ 34 ประตู 13 แอสซิสต์ฤดูกาล 1994 ถึง 1995 ค่ะ ซาร่าอายุ 32 ปีแล้วนะคะ ถ้ายิงได้อีกแค่ประตูเดียว ถ้ายิงนะ จะเทียบสถิติเท่ากับการยิงมากที่สุดในฤดูกาลเดียวในพรีเมียร์ลีกสำหรับนักเตะอายุ 30 ปีขึ้นไป เจ้าของสถิติเดิมคือดิดิเย่ ดร็อกบาของเชลซีค่ะ ตอนนั้นทำเอาไว้ 29 ประตูในฤดูกาล 2009 ถึง 2010 นั่นเอง การที่เขาวิเคราะห์ออกมาน่าสนใจค่ะ พอมาเจอกันในวินาทีที่ลิเวอร์พูลเขาบอกว่าได้แชมป์แล้วเนาะ ความเข้มข้นก็จะลดลง เชลซีมีโอกาสชนะมากกว่าลิเวอร์พูลแต่ไม่มากค่ะ อยู่ที่ 39.7% ลิเวอร์พูลที่ 36.8% เสมอ 23.5% ค่ะ แต่ส่วนตัวยุ้ยเชื่อว่าเกมนี้จบลงด้วยการเสมอค่ะ เกมน่าจะสนุกด้วย จริงๆยุ้ยชอบเอนโซ มาเรสกาในการคุมเชลซีฤดูกาลนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าพลังหนุ่มของพวกเขาเนี่ยมันเล่นได้แบบมีชีวิตชีวา แต่พอมันเป็นเด็กในทีมมากเกินไปอะค่ะ แล้วมันไม่ได้มีแบบตัวใหญ่ๆค้ำยันเหมือนอย่างที่ลิเวอร์พูลมี มันก็เลยทำให้ตุปัดตุเป๋ไปบ้างอะถ้ามองมุมยุ้ยนะ ยุ้ยให้วันนี้เสมอค่ะ แล้วเสมอให้2-2ด้วย เกมอาจจะจบในลักษณะแบบนี้ แล้วเชื่อว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่ง ส่วนตัวว่าไม่อ่อม เพราะถ้านักเตะชุดสำรองพวกนี้ได้รับโอกาสในการลงสนาม แล้วพวกเขารู้ว่านี่จะเป็นโอกาสท้ายๆของพวกเขา เพราะเขาจะตั้งใจวาดลวดลายอย่างเต็มที่ บางทีอาจจะไม่ใช่แค่เฉพาะเพื่อการอยู่ต่อในลิเวอร์พูล แต่นั่นหมายความถึงเพื่ออนาคตในวงการฟุตบอล อนาคตในเส้นทางอาชีพของพวกเขาเองค่ะ ทุกคนคะลองคิดเล่นๆค่ะว่าอาทิตย์นี้สกอร์ออกมาจะเป็นเท่าไหร่ค่ะ